ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอบางบัวทองทุกท่านนะครับวันนี้ผมวิเชียรเจริญนนทสิทธิ์นะครับพาท่านมาดูโครงการ ถนนลาดยางนะครับท่านจะเห็นว่าถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนที่สัญจรไปมาระหว่างบางบัวทองเคหะกับซอยไพลินนะครับซึ่งจะเป็นการบรรเทาเบื้องต้นนะครับว่า ถนนเส้นถนนบางกรวยไทรน้อยขณะนี้กำลังดำเนินการซ่อมแซมนะครับขยายผิวจราจรอยู่นะครับในชุมชนอันนี้ก็เสร็จเพื่อรองรับในการเลี่ยงเมืองนะครับให้กับชุมชนของเรานะครับท่านจะเห็นว่าซอย2ซอย1ซอย2ของเราตอนนี้ดำเนินการวางท่อแล้วก็ลาดยางนะครับเป็นสิ่งที่เรียบร้อยนะครับที่ท่านเห็นถนนเส้นนี้เข้ามานะครับแล้วก็โครงการช่วงที่2นะครับ ที่ เราได้รับความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ประสานงานจากท่านสสวันชัยเจริญนนทสิทธิ์นะครับ ได้นำงบประมาณลงมา ลาดยางเส้นนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่2ซอย1ซอย2นั้นเป็นงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลเมาทองที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมาทองสมาชิกสภาได้อนุมัติเม็ดเงินนะครับจำนวน5 ล้านกว่าบาทนะครับส่วน ช่วงที่3นะครับก็จะเป็นซอย3ซอย4นะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองนั้นได้ดำเนินการนะครับขณะนี้กำลังวางท่อเพื่อระบายน้ำออกจากซอย3ซอย4นะครับที่ให้พี่น้องในชุมชนได้บรรเทาความเดือดร้อนนะครับปัญหาในชุมชนก็คือ การสัญจรไปมานะครับซึ่งความเจริญเข้ามาในเขตบางบัวทองนั้นนะครับวันนี้เติบโตค่อนข้างจะมากนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือการพัฒนาที่เป็นถาวรและก็ยั่งยืนนะครับอยากให้พี่น้องชุมชนที่เราเห็นเดินทางสัญจรไปมานะครับขับรถระมัดระวังนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับท่านจะเห็นว่าการจราจรติดขัดนะครับก็ขอความกรุณานะครับในชุมชนอย่าขับรถเร็วนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องในชุมชนนะครับวันนี้เราจะพาไปดูหลายๆชุมชนนะครับซึ่งนโยบายต่างๆที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองได้กำหนดแล้วก็ตั้งเป็นนโยบายนะครับเราวันนี้จะพาท่านไปดูและไปชมนะครับ ครับวันนี้เรามาดูคุณภาพชีวิตในชุมชนนะของผู้สูงอายุเรานะครับนี่อาหารการกินอันหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูครับนี่
ข้าวคลุกกะปิ
ดอกอัญชันข้าวคลุกกะปินะครับซึ่งโอ้โหน่าทานมากนะครับท่านจะเห็นนะครับว่าเป็นสมุนไพรจริงๆนะครับในนี่เขาเรียกยอดอะไรครับ
ชะอมค่ะ
ชะอม
ค่ะ
อันนี้
ดอกอัญชัน
โอ้ดอกอัญชันทานได้นะครับ ครบหลักอาหาร5หมู่เลยนะครับนี่คือชีวิตในชุมชนนะครับซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยจะมาทำอาหารทานกันอยู่ในนี้ก็คือ
ทุกวัน
ทุกวันนะครับ มาที่นี่ได้อีกหน่อยที่นี่จะเป็นชมรมของผู้สูงอายุที่เขาเรียกสภากาแฟต่างๆ ของผู้สูงอายุของเรานะครับจะเขาเรียกอะไรในชุมชนมีความสุขนะครับนายกเองก็ดีใจนะครับสุขภาพแข็งแรงนะ
ทำอร่อยให้เพื่อนทานก็ชื่นใจ
สิ่งที่ ก็ชื่นใจแล้วสิ่งที่เพื่อนทานเขาก็นะอิ่มเอมในความสุข อันนี้คือวิถีชีวิตนะครับของชุมชนในบัวทองเคหะแห่งนี้นะครับ แล้วก็มีร้านอาหารนะครับที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ อนามัยของ ชุมชนของเรานะครับ เราจะมาดูความสุขอย่างนี้นะครับ ได้มาทานอาหารอร่อยข้าวคลุกกะปิมื้อนี้นะครับนะ อิ่มเอมไปกับอาหารมื้อเที่ยง
อยู่บัวทองธานีนะคะเนี่ย
นะครับ วันนี้ เลยครับ
ค่ะปั่นจักรยานมา
เอาปั่นจักรยานมาไม่ว่าบัวทองธานีการมณีใช่ไหมบัวทองเคหะ
อันนี้เคค่ะ
นะครับ นี่คือวิถีชีวิตของชุมชนของเราแห่งนี้นะครับท่านจะดูบริเวณรอบๆนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ความสุขของชุมชนของเรานะครับ ขอให้มีความสุขครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกล้อง CCTV นะครับ เรามาหมู่ที่ 11 หมู่บ้านสิริวัลชวนชมนะครับหมู่บ้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับที่ ในเรื่องการปัญหาเรื่องการขโมย นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางจังหวัดนนทบุรีนะครับ โดยผู้ว่านะครับท่านเองได้ให้ความกรุณานะครับ ให้ความปลอดภัยและชีวิตในทรัพย์สินของชุมชนนะครับ ซึ่งหมู่บ้านสิริวัลเนี่ย ขโมยเยอะครับ เราได้รับความกรุณานะครับในการประสานจากท่านสสฉลองเรี่ยวแรงนะครับ ท่านบรรชัยเจริญนนทสิทธิ์นะครับ ที่ได้ลงมาดูแลในพื้นที่นะครับ เกี่ยวกับการลักทรัพย์นะครับ การป้องกันยาเสพติดในชุมชนนะครับ ในปัญหาในชุมชน อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่เรามีกล้อง CCTV อยู่ในนี้นะครับ ตั้งอยู่ตรงหมู่บ้านสิริวัลนะครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าการสัญจรไปมานะครับ เป็นการเฝ้าระวังนะครับ กับ ในชุมชนนะครับ ซึ่งจะมีการสัญจรไปมานะครับ ซึ่งถ้าเรามีกล้อง CCTV เนี่ยก็จะเป็นการป้องกันนะครับ ในเรื่องของยาเสพติด ในเรื่องของชุมชนนะครับ การดูแล ชีวิตและก็ความปลอดภัยของทรัพย์สินนะครับ นี่คือหนึ่งนโยบายในการที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองนะครับ ที่จะ คอยเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลให้นะครับ ได้รับงบประมาณหรือความกรุณาจากทั้งจังหวัด 40 ชุดในชุมชนทุกหมู่บ้าน วันนี้นี่คือหนึ่งหมู่บ้านนะครับที่เราดำเนินการติดกล้อง CCTV เพื่อป้องกันการลักทรัพย์แล้วก็ป้องกันยาเสพติดครับ ขอบคุณครับ ครับวันนี้ผมพาท่านมาดูถนน เลียบคลองหมู่ที่10นะครับซึ่งหลังจากเกิดอุทกภัยนะครับท่านจะเห็นว่าเส้นนี้นะครับเราจะมีคาบนะครับถนนตลิ่ง ในหมู่ที่10นะครับ พังและเสียหายองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองนะครับ ดูแลก็คือกองช่างได้ตั้งงบประมาณนะครับ2 ล้านกว่าบาทในการที่เรามาลาดยางแล้วก็วางเขื่อนนะครับอย่างที่เห็นนะครับวันนี้เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องในชุมชนหมู่10นะครับก็ได้มีการเดินทางอย่างสะดวกและก็สบายขึ้นนี่คือหนึ่งนโยบายนะครับในการที่เราจะดำเนินการนะครับในเรื่องถนน โครงสร้างพื้นฐานขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองหลาย3 ปีมาแล้วนะครับที่ ถนนหนทางในเขต องค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองนั้นนะครับจัดการเดินทางลำบากนะครับวันนี้หลายๆเส้นทางนะครับไม่ว่าถนนหมู่10นะครับ ถนนเลียบคลองหมู่ที่12ต่างๆนะครับท่านจะเห็นว่าวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองนะครับภายใต้การนำ ของผมนั้นนะครับในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับวันนี้เราก็เอาใจใส่แล้วก็ดูแลพี่น้องในชุมชนนะครับซึ่งงบประมาณตรงนี้นะครับที่ได้ตั้งงบประมาณไว้ 2,550,000 บาทนะครับให้กับชุมชนนะครับในการสัญจรในการเดินทางต่างๆนะครับวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับจะเป็นถนนที่สวยงามนะครับในการสัญจรผ่านไปมาติดต่อระหว่างหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับในสิ่งที่ชุมชนนะครับได้ขนอุปกรณ์ต่างๆนะครับเครื่องมือการเกษตรนะครับให้กับชุมชนอันนี้คือการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในชุมชนได้เป็นอย่างดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูพื้นที่ที่ชุมชนเดือดร้อนนะครับนี่อีกหนึ่งโครงการนะครับที่เขาเรียกซอยลงปลาหมึกใช่ไหมครับที่อยู่กันมาเนิ่นนานเนาะต้องบอกว่า อยู่กันมาเนิ่นนานนะครับว่า ปัญหาเดือดร้อนในชุมชนนะครับวันนี้เองเนี่ย ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองภายใต้ การนโยบายนะครับในเรื่องของถนนหนทางต่างๆต้องบอกว่าเส้นนี้ได้รับการร้องเรียนมาอยู่กันมาหลายสิบปีนะครับก็เพิ่งจะเรียบร้อยนะครับเพราะว่าตรงนี้ยังแต่ก่อนเนี่ยยังเป็นถนนของเอกชนนะครับวันนี้ก็ได้โอนเป็นที่สาธารณะเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งจะเสร็จนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองก็ได้นำงบประมาณลงมาแล้วนะครับในการถนนลาดยางนะครับแล้วก็คงจะมาลอกท่อนะครับจะเห็นความเดือดร้อนของชุมชนเนี่ยท่านจะเห็นนะครับว่าวันนี้น้ำมันไม่มีทางออกเลย นะครับชาวบ้านเดือดร้อนนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เสียงสะท้อนออกมาว่า ซอยลงปลาหมึกแห่งนี้นะครับได้รับการเยียวยาแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือโดยงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองที่ได้ตั้งแผนในปี 57 นะครับจะลาดยางให้กับพี่น้องในชุมชนของเราแห่งนี้เป็นไงครับดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะดีใจ
นะครับก็ต้องส่วนหนึ่งก็จะมาจากสมาชิกสภาด้วยนะครับที่นำเสนอแล้วก็ในชุมชนเข้มแข็งนะครับไปหาโฉนดที่ดินเจอจนจัดตั้งเป็นนิติบุคคลนะครับ
24 ปีนะคะกว่าจะได้
24 ปีที่พี่น้องในชุมชนเดือดร้อนนะครับเพราะเป็นชุมชน
ค่ะ วันนั้นได้ดีใจมากเลยอ่ะ
นะครับ เป็นชุมชนที่แต่ก่อนเนี้ยการจัดตั้งเนี่ยยังเป็นนิติบุคคลนะครับวันนี้ถนนเส้นนี้ก็ได้โอนเป็นที่สาธารณะเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะบรรเทาได้ก็ทนอีกนิดเดียวนะครับมันจะสวยงามพร้อมๆกับถนนที่เรากำลังดำเนินการนะครับ นะครับนะดูแลสุขภาพนะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูถนนเส้น6เลนที่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็การสัญจรไปมาในชุมชนของเราแห่งนี้นะครับเดี๋ยวจะพาท่านไปดู ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอบางบัวทองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถนนเส้นนี้นะครับเมื่อเราได้งบประมาณของกรมทางหลวงมาแล้วนะครับด้วยงบประมาณเกือบพันล้านนะครับที่ได้มีการประสานงานมานะครับไม่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านฉลองเรี่ยวแรงท่านบรรชัยเจริญนนทสิทธิ์นะครับที่รับฟังปัญหาเดือดร้อนนะครับถามว่าสมาชิกสภาในเขต ผู้แทนราษฎรของเรานั้นได้ลงมาดูแลแล้วก็เป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้ความเอื้อเฟื้อแล้วก็มาดูแลในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองภายในนโยบายสะดวกสะอาดปลอดภัยใส่ใจปัญหาน้ำท่วมในชุมชนนะครับซึ่งได้รับงบประมาณของกรมทางหลวงมานะครับท่านจะเห็นว่าเส้นนี้นะครับในการสัญจรไปมานะครับช่วงเย็นๆจะมีการจราจรติดขัดค่อนข้างจะมากนะครับและนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะประสานกับบริษัท ที่ทำถนนในชุมชนนะครับว่าให้เร่งนิดนึงนะครับเพราะว่าการสัญจรไปมาขนาดนี้นี่ขนาด ช่วงเวลาเที่ยงนะครับรถการจราจรติดปัญหาการจราจรค่อนข้างจะติดขัดนะครับก็ฝากนะครับฝากผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับว่าช่วยลงมาดูนิดนึงนะครับในการสัญจรไปมาในชุมชนนะครับซึ่ง เข้าใจครับว่าการพัฒนาหรือการทำให้เป็น6เลนนั้นนะครับ1ปีเกือบ2ปีแล้วนะครับ ก็อยากจะเร่งนิดนึงนะครับให้ถนนได้ดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับให้เร็วไวนะครับกราบขออภัยพี่น้องในชุมชนนะครับในอำเภอบางบัวทองที่สัญจรไปมานะครับว่าปัญหาต่างๆหรืออุปสรรคอันนี้ผู้บริหารเองหรือผมเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับวันนี้ได้ลงมาตรวจแล้วก็ลงมากำกับดูแลในพื้นที่ พยายามจะเร่งดำเนินการหรือประสานงานกับกรมทางหลวงให้ได้อย่างดียิ่งครับวันนี้ท่านดูจราจรครับขอบคุณครับ ครับวันนี้ ผมวิเชียรเจริญนนทสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองนะครับ วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองนะครับกองช่างนะครับได้มาปะถนนเลียบคลองเจ๊กนะครับซึ่ง ในการสัญจรหรือการเดินทางไปนะครับว่า พี่น้องในชุมชนของเราเนี่ย จะมีปัญหาเกี่ยวกับถนนหนทางนะครับซึ่งถนนเส้นนี้เป็น ถนนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับปีนี้ก็จะของจังหวัดเองได้ตั้งงบประมาณนะครับในการบำรุงซ่อมแซมแต่ที่ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับว่าให้ทางการบริหารส่วนตำบลบางบัวทองนั้นมาซ่อมถนนเบื้องต้นนะครับในการดูแลหรือการเยียวยานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะซ่อมถนนเส้นนี้นะครับในการเดินทางต่างๆนะครับที่มีปัญหาเดี๋ยวเชิญตามไปครับ นะครับในการปะถนนของเช็คนะครับที่พี่น้องประชาชนเขียนคำร้องนะครับในการ เขียนคำร้องนั้นนะครับให้แนบบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับและส่งไปที่ สำนักปลัดนะครับลงทะเบียนนะครับเพื่อรับเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับการบำรุงรักษาถนนเส้นนี้นะครับก็เพื่อการสัญจรไปมาในชุมชนนะครับได้รับความสะดวกสบายนะครับที่ท่านเห็นนะครับนี่คือเป็นการบรรเทาเบื้องต้นนะครับที่ให้กับชุมชนนะครับ